ดูอ่าง เก็บน้ำสวนผักนะครับ ครับ ก็ถือว่า พอใจนะครับกับมรสุม ที่มาเติมน้ำ ให้อ่าง นะครับ แต่ก็สร้างความเดือดร้อนบ้าง <laughs> ทุกอย่างก็มีมีบวกมีลบมีประโยชน์มีโทษทั้งนั้นแหละครับ ขึ้นอยู่ว่าเราจะมุมมองแก้ไขปัญหาร่วมกันยังไงตรงนี้นะครับเนี่ยน้ำเกือบถึงปาก ปากท่อนะครับ ก็สูบเข้ามา ครับตอนนี้ก็เหลือนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าเต็ม นะครับตรงนู้นก็ จนปากปากท่อ แต่ทางนู้นน่ะ แต่ทางนู้นที่วันก่อนรีวิวให้ดูอันนั้น เลยเลยท่อแล้วนะครับเขาก็ปิดไว้น้ำก็ออกไม่ได้ นะครับอันนั้นก็ล้น อันนั้นเลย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 ประตูปิดไว้น้ำก็ ให้เออเขานะครับ ให้เออเขาทางนี้ ครับเออเขาทางนี้ ถือว่าน้ำเต็ม พอดี นะครับ ดูว่าเราจะมีนาเมษา มกรากุมภามาดูว่ามันจะเหลือมากน้อยขนาดไหนครับวันนี้เราก็มารีวิว ความ สมบูรณ์ของน้ำในอ่าง อ่างสะ อะไร สวนผักบ้านเองครับ นะครับดูข้างล่างนะครับ โอเคครับผมครับ